หวัดดีตอนเช้าๆจ้า หกโมงครึ่งจ้าพี่น้องที่สวีเดนเนาะ อากาศก็มืดจ้าพี่น้อง ทางเมืองไทยเฮาก็สิ เอ่อ เที่ยงครึ่งเนาะจ้ะ ลื่นกันหกชั่วโมงจ้ะ อยู่เมืองไทยเฮาเร็วกว่าหกชั่วโมงเนาะ เที่ยงครึ่งอยู่นี่ก็หกโมงเช้าจ้ะอากาศก็มืด <laughs> ยายโสก็สิเตรียมตัวไปทำงานจ้ะ แต่ว่าเข้างานสองโมงเนาะมื้อนี้ ก็เลยมานั่งคุยกันจักหน่อยจ้ะ กำลังกินต้มน้ำขิงจ้ะพี่น้อง ต้มน้ำขิงเป็นหยังคือกินต้มน้ำขิงว่าติว่า สิเว้าสู่ฟัง เมื่อว่าอันน้ำขิงนี่ ตะกี้ยายโสเมื่อยจ้ะพี่น้องยายโสเมื่อยเมื่อยไปที่นี่ก็ รู้สึกว่าเมื่อยก็เลยเว้าสู่น้องเขาฟังเนาะน้องอัน คนไทยนำกันนั่นล่ะว่า เป็นหยังคือเมื่อยคือล้าแท้อั่นมันเป็นนำดินฟ้าอากาศบ่ว่าซั่นวิตามินดีก็กินอยู่เดะจ้าแต่ว่ามันบ่มีแสงแดดนะอยู่นี่ แสงแดดมันบ่มีเนาะหน้านี่น้องเขาก็เลยว่าอั่น ลองกินต้มน้ำขิงมึงเด้อพี่พะนะว่า เซาเมื่อยว่าซั่นว่าอั่นแกกินมาอั่นแกต้มกินเทิงแฟนแกแฟนแกก็กินนำก็ว่าดีคือกันว่าซั่นว่าหั้นยายโสก็เลยลองเบิ่ง ยายโสมาลองเบิ่ง จักระยะหนึ่งแล้วล่ะจ้ะ ก็เลยรู้สึกว่า เออดีขึ้นอีหลีจ้ะพี่น้อง ขิงบ้านเฮาก็มีสรรพคุณอยู่เดะเนาะมีดีก็อยากบอกต่อจ้ะพี่น้องอยากบอกพี่น้องต่อเนาะ อันน้ำขิงเฮานี่แหม เฮาเอามาต้มมัน ฝานเป็นแว่นเป็นแว่นแล้วข้างข้างหม้ออันหม้อต้มเฮานี่แหมหม้อแกงหม้อหยังเฮานี่แหมพี่น้องฝานเป็นแว่นเป็นแว่นแล้วก็ จักสี่ห้าแว่นหกเจ็ดแว่นนี่ล่ะจ้าแล้วแต่หม้อน้อยหม้อใหญ่เฮาก็ถิ่มลง จ้าพอแต่เฮาถิ่มลงหม้อแล้วก็ปล่อยให้น้ำเดือด จักระยะหนึ่งนะจ้ะพี่น้องพอให้ต้ม ต้มน้ำขิงน้ำขิงออกมาจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วเฮา ปล่อยให้เย็นแล้วบัดนี้ก็อันก็มากรองจ้ะพี่น้องกรองแล้วก็อัน ก็เอาน้ำผึ้งใส่จั่งซี้นะเฮามาขวานมักหยังก็มาคนใส่แล้วบัดนี้ให้ใส่ขวดใส่ตู้เย็นจ้ะ เอามาไว้ได้กินเวลาเฮามาแต่ไสเมื่อยๆนี่กินนี่ก็ มีแรงจ้ะไคไคแหน่อยู่ เออสรรพคุณก็หลายในอั่นยายโสไปเสิร์ชอ่านใน Google ก็ บำรุงอ่าอิหยังก็น้ำมันไขข้ออิหยังกระดูกบำรุงอิหยังจั่งซี้นะบำรุงฮอดสมองจั่งซี้สรรพคุณหลายอีหลียายขิง อันสิจ่มให้ YouTube ก่อนบัดทีนี้อืมสิเว้าสู่ฟัง อันสั่งคิดอันศูนย์ให้ YouTube เมื่อวานนี้ <laughs> จ่มให้ก่อนเด้อ อันยายโสเฮ็ดคลิปนี่ล่ะจ้าพี่น้องเฮ็ดคลิปต้มน้ำขิงนี่ล่ะ เออยายโสก็ ยายโสก็ฝานฝานข้างหม้ออิหยังต้มต้มเรียบร้อยเฮ็ดคลิปจนว่าจบคลิปพู้นล่ะจนว่าจบ มาที่นี่อัน YouTube ยายโสติดแดงเสย ติดแดงบ่ผ่านกฎ YouTube พะนะว่า อัน บาดนี้ก็เลยเข้าไปอัน ไปอ่านเบิ่งในอัน ไปอ่านเบิ่งว่ามันเป็นหยังคือติดแดงไปติดหยังน่ะ เชิญชวนโฆษณาพะนะว่า <laughs> เชิญชวนมีเนื้อหาแบบที่ว่าเชิญชวนพะนะว่าน่ะ ยายโสก็พยายามที่ตัดคลิปออกเนาะตัดคลิปแล้วก็มันเป็นนำโลโก้ขวดที่ยายโสให้น้ำบ่หรือว่าอิหยัง ยายโสก็พยายามมาตัดคลิปตัดหยังออก ตัดออกเอาสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งจังซี่นะว่าวิธีการต้มแบบใดแบบใดจังซี่นะที่ คือว่ามันมัน มันดีขึ้นเนาะมันดีขึ้นเราก็จะบอกจังซี่นะตั้งแต่ช่วงเพิ่นเป็นโควิดโควิดว่าหั้นเขาเจ้าก็กิน มันก็ดีขึ้นอาการก็ไข้ขึ้นเนาะเออ มันบ่มีอัน บ่มียี่ห้ออิหยังแหมภาษาขิงบ้านเฮาแหมภาษาขิงบ้านเฮาหรอกมาฝานฝานต้มแหม อันเชิญชวนโฆษณาแนวใดยายโสก็งงคือกัน มาตัดออกมาตัด เอ่อรูปเอ่อตัดที่อันโลโก้ขวดที่ยายโสให้น้ำขิงยายโสก็ตัดออกตัดออกตัดออก ก็เอาลงคลิปอีก บ่ผ่านอีกเป็นคือเก่า ยายโสก็เลยบ่เอาคลิปนั้นเอ้า ยายโสก็เลยว่ามึงเว้าสู่พี่สู่น้องฟังก็ได้ตัวบ่เฮ็ดคลิปก็ได้ตัวสนุกว่านะ เออ อันบทสิเป็นก็อัน ก็เลยว่า หรือแม่นเขาเจ้าฟังภาษาลาวภาษาอีสานบ่ออกบ่อันซุม YouTube นี่สนุกว่า จมยายโสจมซั่นเด้ เฮ็ดคลิปดีๆแล้วบ่ให้เฮาลงนี่แหม เออบัดคลิปที่อันเขาด่ากันบัดเขาพาดพิงอันคนบุคคลที่สามมันคือลงได้บัดคลิปแบบนี้ คลิปที่ให้พี่ให้น้องเบิ่งที่มีสาระแน่นี่เป็นหยังคือลงบ่ได้ซั่นเด้ว่า งงกับกฎ YouTube เนาะ ก็เลยมาจมจ้ะมาจมมาเว้าสู่ฟัง มันก็บ่แม่น ง่ายๆเด้จ้ะพี่น้องเฮ็ด YouTube นี่ก็ในหนึ่งก็เสียงเพลงเขา เสียงเพลงเขานิดเดียวนี่มันก็บ่ให้ลงบ่ให้อันนั้นก็จับมันก็จับเนาะ อีหยังก็ครีเอเตอร์เพิ่นอีหยังอีหยังก็ล่ะยายโสก็บ่ค่อยรู้เรื่องเนาะบ่เก่ง ก็บ่ให้เฮาลงจ้ะ ลงได้อยู่แต่ว่าผิดแต่ว่าบ่มีรายได้หยังซี้นะติดแดง ลงได้แต่ติดแดง สร้างรายได้บ่ได้คือติดแดงจ้ะ คันว่ามันผิดกฎแล้วเราก็บ่อยากเอาลงเนาะติดแดงติดหยังมันลงได้เราก็บ่อยากเอาลงจังซี้นะ ยายโสก็บ่แม่นคนเก่งจ้ะพี่น้อง สิเว้าอีหยังไปอั่น เล่น TikTok อันเบิ่ง TikTok นำเพิ่นมื้อหนึ่งเนาะ เออ TikTok นี่ก็บ่ได้เก่งเด้จ้ะ มีมีเบิดซุอันซุแนวแต่ว่าบ่เก่งจักอย่างจังซี้นะบ่เก่งจักแนว ไปเล่นอัน TikTok ยายโสก็เลี่ยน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 ไปเลี่ยนเลี่ยนไปแม่นบ่เลี่ยนเลี่ยนเบิ่งช่องนั้นช่องนี้เบิ่งอันนั้นเบิ่งอันนี้ไปบัดนี้เขาเจ้ากำลังเขาเจ้ากำลังไลฟ์สดอยู่น่ะนะ TikTok กำลังไลฟ์สดอยู่ อันยายโสก็เลยเบิ่งสิโดนๆแหน่มีผู้ชายน้องผู้ชายสองคนนั่นผู้หนึ่งเพิ่นก็เพิ่นก็สิรุ่นน้องยายโสอยู่ดอก ผู้หนึ่งเพิ่นก็อยู่สวีเดน ผู้หนึ่งเพิ่นอยู่ไทยจังซี้นะเขาเจ้ากำลังไลฟ์ปรึกษาเรื่อง YouTube เรื่อง TikTok นี่ล่ะเขาเจ้ากำลังปรึกษาปัญหากันบัดนี้ยายโสก็เลยเบิ่งโดนเติบบัดทีนี้ชื่อยายโสบัดขึ้นไปในนั้น เขาเจ้าก็เลยเห็นเขาเจ้าก็เลยว่า อันเชิญเข้ากลุ่มเด้อจ้ะยายโสว่าซั่นว่าเชิญเข้ากลุ่มว่าซั่นเอ้าเอากูไปเข้ากลุ่มแต่ว่าหึงบัดนี้เขาเจ้าคือรู้ว่าเจ้าของเบิ่งว่าซั่นว่าหั่น ปึกหลายจ้ะปึกหลายเชิญเข้ากลุ่มว่าซั่นยายโสก็เลยเปิดไลน์อันเขาเจ้าเชิญเข้าแล้วก็เลยเปิดเปิดไลน์หวัดดีครับว่าซั่นเพิ่นก็เว้าดีดีดอกจ้ะยายโสก็หวัดดีอันก็เลยเว้าเรื่องเว้าเรื่อง YouTube เว้าเรื่องปรึกษาเรื่อง TikTok เรื่อง YouTube กันนี่ล่ะบาดทีนี้ก็เว้ากันโอ้ย อันไปเข้ากลุ่มไปเข้าไลน์เขาเจ้าแบบบ่รู้ตัวเห็นไหมบ่รู้อันบ่รู้ว่ากดหม้องใดเป็นหม้องใดเห็นไหมขายหมูสู่ฟังจ้ะ บาดนี้อัน เอาพี่ก็พี่สินอนแล้วเด้อซั่นดอกว่าหั่นน่ะอันกดออกหม้องใดบาดนี้กดออกบ่เป็นเด้อบาดนี้บาดนี้กุ้มกดน้องเขาก็บอกว่ากดหม้องนั้นกดหม้องนี้ว่าซั่นว่าอันกดหม้องนั้นเด้อบาดนี้อ้าวกดบ่ลงบาดนี้บาดนี้อันคนหนึ่งก็เลยว่าโอ้ยพี่โสบ่ได้ลงดอกมื้อนี้สิได้ลงบ่น้อคืนนี้เนาะ <laughs> ยายโสก็เลยคิดอยากหัวจ้ะโอ้ยจังได๋มาปึกคักปึกแน่เนาะสนุกว่านะเอาเลยจ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังมาโซกันคุยกันจะมาจ่มให้ YouTube มื้อนี้เออ ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะผู้ที่กดติดตามทั้งใหม่และเก่านะจ๊ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจด้วยจ้ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every